ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกๆท่าน มาพอกันอีกแล้วเด้อครับทางช่องแก่นกินชมคือเก่าพี่น้อง ว่าพี่น้องสิอยู่ต่างประเทศต่างแดนหรือในประเทศ ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องแก่นกินชมด้วยพี่น้อง มื้อนี้ได้ง่ายๆพี่น้อง อันนี้สมเนื้อ สมเนื้อวัว อันนี้ สมหมูหรือแหนมหมูพี่น้องกับพริกสดส่วนอันนี้เป็น หอมดองกับผักกาดดองปนกันพี่น้อง ผักกระเมียน อันนี้ สลัด อันนี้ผักกอบแก้วเลยพี่น้องข้างหลังนี่จะเป็น ต้นหอม อันนี้ก็หลายมือเลยพี่น้องกินว่าหมดจักเทีย ผักไอ้ ดินฟ้าหรือเพกา อันนี้แก้วซีฟู้ดมาไว้จำพี่น้องกับข้าวเหนียวก็มามาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวเหนียว มาครับมา โอ้ข้าวเหนียวมันหอนพี่น้องเลย นี่นี่ ผมเพิ่งหนึ่งเมื่อกี้ข้าวเหนียวก็ได้ เจ้าของจับแซ่บเนาะมัน หอม กำลังกินนี่ มื้อนี้ลมเริ่มเบาแล้วพี่น้อง แต่ว่าทะเลยังขึ้นสูงอยู่ อ่อนคือต่อพี่น้องแล้ว เป็นเป็ดขนาดน้อง หัวแบบนี้ อืม อืมจวดขนาดพี่น้องเลย <coughs> ฮ้อนพี่น้องเข้ากันเลย เผ็ดกับเผ็ด อืม เขาก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เผ็ดกับเผ็ด ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย พอแล้วพี่น้องพอแล้ว เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งจวด นี่แซ่บ หมดเท่านั้น ทั้งส้มวัวส้มหมูพี่น้องโอ้ยสุดยอด ผักกระแซ่บ ยอดพี่น้องเลย หมดคำบรรยายพี่น้อง แซ่บ เอาสำหรับมือนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง มือนี้ที่เราสามสามสิบสามสิบแล้วเนาะพี่น้องจะได้ก็ ใกล้สิบปี ใหม่แล้วพี่น้องส่งท้ายปีเก่ามืออื่น มืออื่นส่งท้ายปีเก่าเมื่อกับเขาสู่วันใหม่ปีใหม่เนาะพี่น้อง จังได้ก็ ขอให้พี่น้องร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนทั้งอยู่ต่างประเทศต่างแดนทั้งในประเทศเด้อพี่น้องเด้อ เราขอบคุณหลายที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องแก่นกินชมกินจุดไป ไว้พี่น้องเผ็ดลิ้นพันหมดแล้ว ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมเก่าเลยพี่น้อง แล้วก็ฝากลูกโฆษณาเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ช่องแก่นกินชมก็ฝากไว้แค่นี้พี่น้องเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้จากลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ